สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้สู่ผู้คน มามือนี้แม่สุหลังจากแม่สุไปหาบักหอย บักหอย จูบนะคะ บักหอยขมค่ะ ของธรรมชาตินะคะ ในบ่อธรรมชาติมือนี้แม่สุสิพามาปล่อย เอามาใส่ในบ่อ กระชังบกนะคะนี่วิธีปล่อยของแม่สุนะคะเนาะ อ่านะคะ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขมค่ะ แม่สุกะสิ เอาปล่อยลงบ่อ กระสังบกค่ะ หลังจากที่ใส่บ่อปูนซีเมนต์แล้ว อันนี้แม่สุกะสิใส่ซ้ำนี่นะคะเนาะอันนี้ก็วิธีวางลง ถ้าตัวใดเพิ่น แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็จะไต่ออกค่ะลองมาเบิ่งกัน ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นสิแข็งแรงบ่เอามีหอดหอยเชอรี่ เอาหอดหอยเชอรี่มาแต่แม่แม่สูบ่ปล่อยนะคะหอยเชอรี่ ก็เลี้ยงค่ะ นี่ค่ะแม่สุกสิเอาจึงซ้ำนี่นะคะเนาะ วาง เป็นจุดค่ะ วางลงเลยค่ะ เชอรี่แบบนี้ วางลงเลยค่ะเนะใส่ตะกร้า ยีเม็ดเพิ่นสิบ่เทลงค่ะสิบ่เทลงเลยแม่สุสิเฮ็ด แบบนี้นะคะสิวางไว้เป็นจุดเป็นจุดถ้าตัวใดเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็จะไต่ออก นะคะ ก็จะไต่ออกไป สำหรับ ตัวนี้ อันนี้แม่สุสิลงบ่อปลาดุกค่ะสิไปเลี้ยงคู่กันกับปลาดุกเบิงว่าเพิ่นสิ ออกมาแบบใด ปลาเพิ่นสิกินหอยบ่ อ่าแม่สุสิลองเบิงนะคะเนาะ ค่ะวิธีการที่ วางหอยปล่อยหอยขมในบ่อนะคะเนาะก็สิเฮ็ด จังซี่วิธี การปล่อยเพิ่นสิบ่ให้บ่เอาลง เต็มบ่เอาเทเลยจ้าสิใส่กระตา กระจาดตั้ง ลองมาเบิ่งตัวตายเห็นบ่ค่ะตัวตายเฮาก็จะมี ปูขึ้น เพิ่นก็สิ เอาวางไว้จังซี่เบิ่งเพื่อเพิ่นก็สิไต่ออกเองนะคะเด้อเพิ่นก็สิค่อยไต่ออกเองว่า เพิ่นสิไต่แบบใด ค่ะก็สิประมาณนี้ที่แม่สูเตรียมบอนะคะเนาะ เตรียมบอ เตรียมบออันนี้ก็เป็นแหนแดงค่ะนี่แดแดงแม่สูสิ เอาเลี้ยงไก่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารของไก่ของสัตว์เลี้ยงของเฮาทุกชนิดนะคะหมู งัวควายได้เบิดนะคะ นี่ค่ะ วิธีเตรียมบ่อของแม่สูอันนี้บ่อของแม่สูก็สิ กว้างกว้างสองเมตรค่ะยาวสี่เมตรนะคะ นี่แม่สูก็สิปล่อยประมาณจังสี่นะคะ อันนี้แม่สูก็สิลองเบิ่งว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเฮาสิแข็งแรงบ่ เพิ่นสิตายบ่ สำหรับ ที่เหลือในกะละมังตัวนี้ แม่สุสิเอาลองเบิ่งกับปลาดุกค่ะ สิเอาลงใส่บ่อปลาดุกของแม่สุ นี่ค่ะบ่อปลาดุก ค่ะแม่สุสิเอาลองเบิ่งว่า เพิ่นสิอยู่ น้ำกันได้บ่ร่วมกันได้บ่รวมกันได้บ่นะคะเนาะ อ่านี่ นี่อันนี้แม่สุก็สิปลูกผักขะแยงค่ะมีผักขะแยงพร้อม อันนั้นก็จอกกุหลาบ ค่ะอันนี้แม่สุ ขยายผักขะแยงค่ะนี่ขยายออกมากำลังงามเด้อค่ะเด้อ กำลังสวย อันนี้ผักกันจองค่ะอันนี้ผักกันจองแม่สุก็เอามาใส่ กระมังมาตั้ง ในน้ำอันนี้แม่สุจะลบบ่ลองใส่ดินนะคะ อันนี้จะบ่มีขี้ดินนะคะเนาะ จะบ่ขี้ดินก็มีแต่ตำที่อยู่ในกระมัง อันนี้ถังผักขะแยงอันนี้ผักขะแยง ปล่อยไว้ตะโดนแล้ว อันนี้เพิ่นเฒ่า เพิ่นเฒ่าเพิ่นก็สิตายอันนี้อันนี้จอกกุหลาบ จอกกุหลาบนะคะ จอกกุหลาบสวยๆเราก็มี นี่ นี่วิธีการแม่สูเตรียมบ่อ นะคะ ก็สิประมาณนี้เตรียมบ่อเตรียมอยู่ประมาณได้ สองอาทิตย์ค่ะ แม่สูจังค่อยสิได้ไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยมาเพิ่นมาลงเบิง อันนี้หอยธรรมชาติค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หอยธรรมชาติของเฮาเอง มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอันนี้นะคะเนาะอันนี้ของธรรมชาติจากบ่อแม่สูไปงมมาใหม่ๆไปจับมาใหม่ๆแม่สูจะเอามาลงบ่อทันทีเลย เบิ่ง ว่าตัวใดเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็จะไต่ออกแต่ใดที่เพิ่นบ่แข็งแรงเพิ่นก็จะอยู่ในตะกร้านะคะ เอามาปล่อยลงเลยมันก็ ตัวใดเพิ่นบ่แข็งแรงเพิ่นจะเฮ็ดให้ตายตายตายในน้ำเขาก็จะเน่านะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้การวิธีแม่สูเตรียมบ่อ ให้เบิ่งวิธีการเตรียมบ่อนะคะ ค่ะ เตรียมบ่อก็สิอยู่จังซี่ สิลองปล่อยเบิ่งนะคะอันนี้แม่สูเอาลงสามตะกร้านะคะ อันนี้แม่สูเอาลงสามตะกร้าอันนี้กับตะกร้าน้อย ค่ะ ตะกร้าเล็กนะคะ วางค่ะ วางลงในน้ำเลยเนาะค่ะเนาะ ก็วาง นะคะเพิ่นสิไต่ออกบ่ ตัวใดเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็จะไต่ออกค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ บ่อของแม่สูกะจิ กว้างสองเมตร ยาวสี่เมตรนะคะ แม่สู ตั้งไว้ เตรียมบ่อได้สองอาทิตย์กว่าแล้ว แม่สูเพิ่งจะได้ไปเอาหอย ลองไปหาหอยขมของเฮาหอยจูบของเฮา มาจากโค้งค่ะ ค่ะนี่ก็สิเอาผักบุ้งมาถิ่มลง เฮ็ดให้มันเป็นแบบบ่อธรรมชาติ ให้มากที่สุดนะคะ เบิ่งว่าวิธีเลี้ยงในบ่อกระชัง วิธีปล่อยแบบนี้ เพิ่นสิตายบ่เพิ่นสิแข็งแรงส่ำใดเพิ่นถ้าตัวใดแข็งแรงเพิ่นก็จะออก เพิ่นก็จะไต่ออกเองค่ะ นะคะคือแม่สูจะบ่เลือกที่จะเท ถ้าเทลงเลยเขาก็จะตายค่ะ อันนี้เขาก็จะเอามาไว้เพื่อให้เขาปรับสภาพน้ำ ปรับกับสภาพน้ำที่เขาเตรียมไว้ให้เขาจากธรรมชาตินะคะก็เอามาลงบ่อเลย เขาก็อาจจะปรับสภาพปรับน้ำเพราะท่านใดแม่สูก็เลยเฮ็ดวิธีนี้ค่ะ ใส่กระตา ใส่ตะกร้าแล้วตั้งไว้ในน้ำนะคะ ตั้งไว้ในบ่อเลย นี่ เราจะมาเบิ่งกันเนาะค่ะ อีกสองวันมาติดตามผลว่าเขาจะแข็งแรงเขาจะไต่ออกเบิดบ่อนะคะเนาะ ถ้าตัวใดแข็งแรงเนาะเรามาเบิ่งว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาแข็งแรงดีขนาดไหน ไว้ อีกสองมือนะคะเนาะมาติดตามผลงานกัน จะมาเบิ่งที่อยู่ในตะกร้าว่าจะเหลือบ่ ว่าจะมีตัวตายบ่สำหรับคลิปนี้แม่สุก็ขอลาไปก่อน ก่อนสิจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ถ่าให้แม่สุในเด้อเพราะแม่สุสิมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ